เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 2566 นายสมบูรณ์ปัญญาธนกร นายกเทศมนตรีเมืองควนลัง เป็นประธานการประชุมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำแผนพัฒนาเทศบาล และการเพิ่มเติมแผนพัฒนาเทศบาล ครั้งที่ 2/2566 ณ ห้องประชุมส้มโอหอมควนลังชั้น 5 สำนักงานเทศบาลเมืองควนลัง เพื่อรับฟังความคิดเห็น ข้อเสนอแนะ ร่างแผนพัฒนาเทศบาลเพิ่มเติมครั้งที่ 2/2566 และบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการเพิ่มเติมแผนพัฒนาท้องถิ่นตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยนายวรปัตร สุวรรณชาตรี หัวหน้าฝ่ายแผนงานและงบประมาณ กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล คณะกรรมการชุมชน กลุ่มอาชีพต่างๆ ชมรมผู้สูงอายุ หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าฝ่าย ทุกสำนัก กอง และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ซึ่งที่ประชุมมีมติเห็นชอบ ร่างแผนพัฒนาเทศบาลเพิ่มเติมครั้งที่ 2/2566